คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีข่าวนะฮะว่านักโทษชายที่ขอนแก่นคดี ยาเสพติดเนี่ยได้หนีออกจากเรือนจำล่าสุดเนี่ยก็เจอตัวแล้วก็จับได้แล้วนะครับจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ไล่ล่าตัว นักโทษชายรัชพลเขียนนอกหรือว่าในอาร์ตนะครับ เป็นนักโทษคดียาเสพติดซึ่งหลบหนีการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจศาลนะครับและเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์หลังเสร็จสิ้นการรับฟังคำพิพากษาของศาลจังหวัดขอนแก่นคือพาไปขึ้นศาลฮะ ฟังคำตัดสินปุ๊บอาศัยจังหวะช่วงที่จะเดินขึ้นรถ ปีนประตูรั้วข้างศาล หลบหนีไป แล้วไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของลูกน้องเครือข่ายยาเสพติดที่มารอรับหนีไป วงจรปิดจับภาพนาทีที่กระโดดกำแพงออกจากศาลแล้วก็มานั่งซ้อนท้ายเนี่ยฮะรถจักรยานยนต์ ภาพชัดเจนแสดงว่าต้องมีการนัดแนะกันมาก่อนเนาะว่ากระโดดลงมาปุ๊บเนี่ยอ่า เดี๋ยวนายเนี่ยไปรอรับเราตรงนี้นะเราจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้นะ ล่าสุด วันนี้นะครับตำรวจสืบสวนจังหวัดขอนแก่นกว่าสามสิบนายพร้อมอาวุธครบมือครับ เข้าปิดล้อมห้องพักหมายเลขยี่สิบสี่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นฮะ นี่ครับไปละ ก่อนที่จะรวบตัวนักโทษชายรัชพลหรือว่านายอาร์ตอายุสามสิบห้าปี แล้วก็มีคนหนึ่งก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พาหนีครับคือนายพลังรัตน์หรือว่านายน็อตอายุยี่สิบปี นี่ครับหลังจากที่ พอเขาบุกเข้าไปในรีสอร์ทเสร็จปุ๊บนะฮะ จับกุมได้เนี่ยฮะวุ่นวายกันไปหมดเลย คือทั้งสองเนี่ยได้เทยาบ้าลงในชักโครกเพื่อทำลายหลักฐานด้วยนะฮะจากการที่ไปค้นในห้องเนี่ยนะครับ ไปดูในห้องน้ำเนี่ยนะครับ คือเอายาบ้าเทชักโครกฮะ คือทำกันมาเนี่ยเอายาบ้าไปซุกซ่อนไว้ที่มหาสารคามเพื่อจำหน่ายในพื้นที่โดยไม่สนใจว่าจะหลบหนี จากการควบคุมตัว นี่นี่นี่พยายามเอายาบ้าหูแดงนะนึกว่าคนฆ่ากันตายไม่ใช่นะฮะ ยาบ้านะฮะ เราจะเอาเทชักโครกครับ นายน็อตนะครับนายน็อตเนี่ยคือ เอ่อ คนที่พาหนีนะครับบอกเพียงว่า
ค่ะ
พี่สาวของตนเนี่ยได้บอกให้ไปรับนายอาร์ตนักโทษอาร์ตเนี่ยที่ข้างเรือนจำ จากนั้นเมื่อนำโซ่ตรวนออกก็นำไปส่งที่บขสสาม แต่อาร์ตเนี่ยกลับใจไม่ขึ้นรถโดยสารก็เลยมาด้วยกันฮะกลับใจแบบไหนไม่รู้นะฮะเอาลองฟังดูฮะ
อะไม่ถึงพาหนีอะวางแผนก่อนไหม
ไม่ครับ
โอ้เขานัดเจอกันยังไงอ่ะ
พี่สาวบอกครับ
พี่สาวใคร
เมียแกครับ
อ๋อรับรับเสร็จแล้วพากันไปไหนต่อตอนนั้น
พาแก ไปบขสครับ
อ๋อไปบขสได้ขึ้นรถไหม
แกขึ้นรถอยู่ครับ
อ๋อ แล้วจากนั้นน่ะ
กลับมาใหม่มั้งครับ
อืม สนิทกันไหม
ไม่ครับ
ก็คือที่หลบหนีออกมาแล้วมาอยู่ที่รีสอร์ทเนี่ยกำลังจะไปส่งยาเสพติด
วางแผนก่อนไหม โอ้
แล้วของกลางเนี่ยแปดพัน
เขานัดเจอกันยังไงอ่ะ
เม็ด อย่างที่บอกมีบางส่วนเอากดชักโครกไปละ
พี่สาวใคร
น้ำสีแดงเลยเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แล้วน็อตน็อตบอกว่าก็ตอนแรกพี่สาวบอกแค่ว่าให้ไปรับมาแล้วก็ไปส่ง
อ๋อรับ รับเสร็จแล้วพากันไปไหนต่อตอนนั้น
เอ่ออาร์ตที่บขส
พา
แต่ทีนี้ อาร์ต
ไปบขส
กลับใจ
อ๋อ
กลับใจ
ไม่คือรถกลับใจเขาเขาไม่ได้ว่ากลับใจนะผมว่าเขาเรียกว่าละทิ้งสิ่งที่เคยทำไม่ได้ อืมคือแสดงว่าอ่ะหนีออกจากหนีออกจากเรือนจำมาก็กะว่าเนี่ยไปขึ้นบขสไปไหนไม่รู้แหละ
อืม
อาจจะไปบ้านญาติไปอะไรไม่รู้ไม่ได้กะจะมาส่งยาแหละ
ค่ะ แต่ว่าในอาร์ตเนี่ยจะไปส่งยาอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยกลับใจไปเป็นเพื่อนกันด้วยเลย
อืม ก็ไปกันซะ อืมทางตำรวจนะครับ บอกว่าหลังจากตำรวจเนี่ยได้สืบสวนจนทราบว่าอาร์ตและก็น็อตเนี่ยยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่หลังจากที่ได้ทำการหลบหนีออกมาก็ได้ไปซื้อใบเลื่อยเหล็กมาตัดโซ่ตรวนนะฮะออก ที่บ้านปู่ของนายน็อตจากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมกับจอดรถจักรยานยนต์พ่นสีทับสีเดิมด้วยนี่ สลับป้ายทะเบียนด้วยก่อนที่จะเอารถเก๋งเนี่ยออกไป จนกระทั่งนายอาร์ตได้พานะครับไปนำยาบ้าที่ซ่อนเอาไว้อยู่แถวตำบลกู่ทองอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะฮะ จากนั้นก็มาเปิดห้องพักที่รีสอร์ทนี้แหละ แล้วก็ในเวลาตีห้านะครับก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเข้ารวบตัวได้พร้อมกับยาบ้าส่วนเสื้อผ้าของนายอาร์ตได้ถอดทิ้งไว้ระหว่างการหลบหนีมีเพียงกางเกงเท่านั้นนะครับ พอมาถึงบ้านของปู่ของนายอาร์ตเนี่ยได้ถอดทิ้งไว้ ทางนักโทษชายรัชพลหรือว่านายอาร์ตเนี่ยจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นผู้ต้องขังหลบหนีการควบคุมของศาลและร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองส่วนนายพลังรัฐหรือว่านายน็อตคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พาหนีก็จะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันวางแผนและช่วยเหลือหลบหนีและร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับฟังตำรวจดูฮะ
ทีนี้ในการแจ้งข้อกล่าวหาระหว่างนายน็อตกับนายอาร์ตเนี่ยจะมีการแยกกันยังไงบ้างคะท่านคะ ทีนี้ในการแจ้งข้อกล่าวหาระหว่างนายน็อตกับนายอาร์ตเนี่ยจะมีการแยกกันยังไงบ้างคะท่านคะ
ผิดคนละข้อหาครับข้อหาที่ผิดร่วมกันก็คือ
เห็นแล้วมั้ง
มียาเสพติดไว้ในความครอบครองครับร่วมกันมียาเสพติดไว้ในความครอบครองนะครับ
หกสี่ศูนย์
เพื่อจำหน่าย
เหตุเจ็ดหนึ่งหนึ่งจยล้มเองเสร็จเขากู้ชีพ
ในกรณีของการหลบหนี
เส้นบายพาสรอบเมืองพุทธมณฑลเสร็จ
ศาลนะคะ นายอาร์ตถูกแจ้งข้อหาอะไร นายน็อตถูกแจ้งข้อหาอะไรคะ
นายอาร์ตเนี่ยโดนข้อหาที่พูดเมื่อสักครู่ครับคือ
อยู่ตรงข้ามตลาดบัวเลยเปลี่ยน
เป็นผู้ต้องขัง อะไรนะท่านเอาเต็มเต็ม
ผู้ต้องขังแหกหักหลบหนีการควบคุม ของศาลครับ ส่วนใน
การแจมสุกิจ
ในน็อต
เป็นผู้ช่วยเหลือ
ก็ผู้
ครับ
ผู้ช่วยเหลือนำ
ร่วมกันวางแผนครับร่วมกันวางแผนแล้วก็เป็นผู้ช่วยเหลือในการหลบหนีครับ
ในส่วนของนางใหม่ภรรยาของนายอาร์ตนะคะท่านมีการสอบสวนแล้วพบพิรุธอะไรไหมคะ
เบื้องต้นทราบว่ายังไม่มีความเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือในการหลบหนีครับ ก็มีเกี่ยวเกี่ยวนิดหน่อยครับเกี่ยวนิดหน่อยเดี๋ยวทาง พนักงานสอบสวนจะจะให้ทางพนักงานสอบสวนคงจะชั่งน้ำหนักดูว่า ในส่วนที่มาแตะนิดเดียวเนี่ยเขา มีส่วนร่วมในการช่วยให้ผู้ต้องขังหลบหนีหรือไม่นะครับ
ทำยังไงคะแล้วมีใครช่วยเหลือไหมคะท่าน
อ๋ออันอันนี้เรามีข้อมูลหมดทั้งหมดอยู่แล้วครับขออนุญาตเอาไว้ในสำนวนการสอบสวนนะครับ
อืมคือพอมันมีนักโทษหลบหนี ระหว่างที่มาขึ้นศาลแบบนี้เนี่ยนะฮะ คำถามมันก็กลับไปที่ราชทัณฑ์แหละทางราชทัณฑ์เนี่ยนายปิยวัฒน์
ค่ะ
กสุราชผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นนะฮะก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยวันเกิดเหตุมีจำเลยที่ต้องมาขึ้นศาลที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะในวันเดียวกันกับนายอาร์ตสิบสามคนและขากลับจะต้องนำผู้ต้องหาที่ต้องนำตัวไปฝากขังเพิ่มอีกสิบคนรวมเป็นยี่สิบสามคน ซึ่งต้องยอมรับว่าในการควบคุมผู้ต้องขังมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนี้ได้นัดหมายเพื่อเข้าหารือร่วมกับผู้อำนวยการสำนักงานศาลจังหวัดขอนแก่นและตำรวจในการเพิ่มมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะฮะ
ไปต่อกันที่คดีฆ่าหันศพในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะพื้นที่บางบัวทองค่ะในคดีนี้อย่างที่เรานำเสนอไปนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยมีด้วยกันสามคนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้แล้วก็คือในเกมเมื่อวานพาในเกมนะคะไปทำแผนเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกสองคนเนี่ยคือเพื่อนร่วมชาติที่ทำการสังหารเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะวันนี้มีความคืบหน้ามาจากพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพของนายคาบะชิมะนะคะในพื้นที่บางบัวทองนะคะผู้ที่ร่วมก่อเหตุมีนายทาคยะนะคะ
การอยู่ต่างประเทศซึ่งเรา
นายฮิโรโต
ทราบตัวแล้วนะครับก็
ผู้ต้องหาสัญชาติญี่ปุ่นทั้งสองคน หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วโดยการหลบหนีของทั้งสองคนเนี่ยผ่านช่องทางธรรมชาติเจ้าที่ตำรวจเชื่อว่าขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสองยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เจ้าที่ได้ทำงานเพิ่มเติมซึ่งท่านรักษา
โดยณตอนนี้เองได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประสานกับทางการของประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว
การ ผบตรท่านได้ ย้ำกำชับแล้วก็มอบนโยบายในเรื่องของการขยายผลแล้วก็
เฝ้าติดตามตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทยนะคะ
ดำเนินคดีในเรื่องการสมคบ
ส่วนการหลบหนีของผู้ต้องหาชาวญี่ปุ่นทั้งสองคนเบื้องต้นไม่พบว่าบุคคล
ซึ่งเรามั่นใจว่า จะสามารถติดตามจับกุมได้ครับ
ให้การช่วยเหลือในการหลบหนีออกนอกประเทศเพิ่มเติมค่ะ
ในการปฏิบัติการนั้นผู้สั่งการ ผู้สั่งการอยู่ในการปฏิบัติการนั้นผู้สั่ง
สำหรับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีนี้นะคะทางเจ้าที่ตำรวจดำเนินการขอศาลออกหมายจับครบถ้วน
ผู้สั่งการอยู่ ต่างประเทศซึ่งเรา ทราบตัวแล้วนะครับก็
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสภ.
ดำเนินการทุกวิถีทาง
บางบัวทองก็ควบคุมตัวในเกม
เพื่อได้ตัวมาเพื่อดำเนินคดี
คนขับรถรับจ้างให้กับสองผู้ต้องหาชาวญี่ปุ่นฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ในส่วนผู้ต้องหาคนที่หลบหนีก็มีข้อมูล ทราบตัวบุคคลหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเวลาให้
ในข้อหาร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพและปกปิดสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
เจ้าที่ได้ทำงานเพิ่มเติมซึ่งท่านรักษา การ ในการปฏิบัติการนั้นผู้สั่งการ ผู้สั่งการอยู่ต่างประเทศซึ่งเราทราบตัวแล้วนะครับก็จะดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อได้ตัวมาเพื่อดำเนินคดี ในส่วนผู้ต้องหาอีกคนที่หลบหนีก็มีข้อมูล ทราบตัวบุคคลหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเวลาให้เจ้าที่ได้ทำงานเพิ่มเติมซึ่งท่านรักษา การผบตรท่านได้ย้ำกำชับแล้วก็มอบนโยบายในเรื่องของการขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีในเรื่องการสมคบซึ่งเรามั่นใจว่าจะสามารถติดตามจับกุมได้ครับ
ก็รอทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการนะคะรู้แล้วแหละว่าอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านกำลังประสานกันอยู่ค่ะ
อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ